เอาแล้ว ไปแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดูอะ จะก็มาทำไมกันนี่ ดูดู เสียงบอกอึ่งแพง หาจับแมงดีกว่า <laughs> นี่เดี๋ยวผมพาไปดูเลยนี่ <laughs> เขายีได้แมงกันไหมวันนี้ ผมมาก่อกวนสงสัยแมงไม่ออกดอกวันนี้ <laughs> นี่ทีมงาน โอ้ ดูอะ เสียงบอกว่า อึ่งเชิงแพง วันนี้เปลี่ยนแนวหาจับแมง จับป่าอ้อยใครดูนี่ เฮ้ย เฮ้ย นั่น นั่นบินแล้ว บินแล้ว นกนี่มา มาแล้ว นี่ นี่เดี๋ยวใครติดตามช่องผมจะมี นี่ครับ เอฟ นี่ คนนี้ดังมากในช่องของผมนี่ เอา ขายยาใหญ่เลย เดี๋ยวมารอลุ้นเลยว่าวันนี้จะได้แมงหรือได้ขี้ดินกลับบ้าน ดูว่าแต่ละองค์ ดูว่า นู่นฝั่งนู่นเสียงทะเลาะกันใหญ่เลยว่ะ เฮ้ย มึงอย่าลงก่อนเด้อว่ะ วันนั้นมาขนาดนี้เดี๋ยวบินแล้วล่ะ แต่วันนี้มันก็เงียบๆ อะ
หวงเด้อ หวงเด้อ
ดูว่ะ
อุ้ย ทำไมคนมาจากไหน อ้ายดังมา อ้ายเยอะแท้
เต็ม เริ่มลงป่าอ้อยแล้ว วะ แม่คนมาหาแมง ไม่รู้ว่าแมงจะออกไปเด้อวันนี้ <laughs> ก็ได้เดี๋ยวมาอยู่ป่านี่หมด ทุกที่จะอยู่รอบนอกหมดเลย สงสัยมันได้ไง ป่านี่ออกหลาย ดูเว้ย พ่อแม่พี่น้องเว้ย ตัวอย่างใหญ่ แมงอีนุนว่ะ นี่ วิถีชาวบ้านดูอะ ออกมาจับแมงอีนุนกัน อ้ว โอ้ย เต็มเลย ดูอะ แมงอีนุนออกก็ โอ้ย มา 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 เสียงบอกว่ามีราคา มีราคา แพงกว่าอึ่งอีก นั่นนะ ตัวนั้นนะคุณนะ โอ้ย บินเต็มเลย เอาไฟมากับไฟมาผิดอัน ไฟตกสาด โอ้ นั่น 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 บินอยู่ กำลังบินอยู่ กำลังบินอยู่ บิน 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 ดู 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 เอาน่ะ เห็นไหม เห็นไหม ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหม โอ้โห นี่ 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 โอ้ย เขามาจับกัน เราก็มากัน เราไม่พลาด เอา ลุย ทุกคนลุย วันนี้ออกน้อย วันนี้ออกน้อย มาแล้วครับ บินมาตกต่อหน้าเลย โอ้โห แมงอีนุนใหญ่ มาอีกแล้วมีตัวแล้วโอ้โห ไฟหน้าดูไฟ โอ้ ไฟนี่ก็ไม่ โอ้สวยงาม ตัวบักเอฟเลย มีตัวบักเอฟบักเอฟเลยแมงอีนุลโอ้โห สวยงามสวยงาม กำลังออกกำลังออกไหนไหนบินไงแป๊ดๆเมื่อกี้ เสียงตรงไหน โอ้โห ยังมีมาเรื่อยๆครับ มายังไม่ขาดสายเลย นี่ครับออกมาเรื่อยๆออกเรื่อยๆวันนี้ออกนานออกนานวันนี้ออกนาน ออกนานเลยเมื่อกี้ตรงนี้หนึ่งตัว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  ไปไหนละ เอาหายอู้นั่นไงตัวมันนี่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 ครับหนึ่งตัว ออกมาไง อู้ มาเยอะจัง นี่ครับรูมัน เห็นรูไหม รูแมงครับไหนแล้ว นี่ครับ กำลังมาไหลไหลมาเรื่อยๆเลย เราต้องเปิดไฟสว่างสว่างเอาไว้ นี่ครับ ดูไปเลยดูไปเลย นี่ครับรอย ไปกินใบไม้ใบอ้อย มาแอบอยู่นี่เอง นี่ครับ มานอนรอหาคู่ แต่คู่ไม่มา ไปอยู่ด้วยกันก่อนนะ ไปกันครับ นี่ครับ เมนู จะเต็มขวดแล้ว <laughs> จะเต็มขวดแล้ว <laughs> ว่าจะมาเอาทั้ง3-4 ตัว <laughs> จะเต็มขวดแล้วไปครับไปลุยต่อ อุ้ยตรงนี้เยอะเลยตรงนี้ นี่ครับหนึ่งตัว หนึ่งตัวแล้ว นี่อีกสอง เยอะเลย เยอะเลยวันนี้ แน่นเลย
หาไม่ตอบ
เราเจอคนดังครับเราต้องตามติดเกาะกระแสครับนี่ครับกระแสคนดังนี่ครับ
นี่ก็คอนเทนต์นี่แหละ
นี่ครับดู เกือบเอาไปไม่รอดแล้วครับตัวจะเต็มขวดแล้วครับโอ้โหสุดยอดจริงครับ
อย่าเบื่อ
ตามมาตามมาโอ้โหหมาจริงครับคนนี้ครับหมาจริง
แม่
บอกตรงๆครับหมาจริงครับคนนี้ครับ มาวันไหนก็เห็นวันนั้นครับคนนี้ครับหมาจริงครับ
คุยมาวันเลย
มาวันแรกด้วย เอามาวันแรกก็มาวันแรกวันนี้เมื่อวานมาใส่ปุ๋ยวันนี้เลยมาหา
ว้า
มาด้วย เป็นลูกปุ๋ยน่ะมันจับอึ่งอ่ะด้วย ผมขวดเดียวด้วยเราเป็นลูกปุ๋ยน่ะ จะไปจับยังไง โอ้โหใครมาครับใครมาครับโอ้โห บังกอบครับวันนี้บังกอบเดี๋ยวเราเกาะตามติดกระแสครับบังกอบครับ วันนั้นเขาบอกว่าได้200-300ตัวครับ โอ้โหวันนี้ครับ
ได้ยอดหนึ่งครับได้ยอดหนึ่ง
ไม่ต่ำกว่า50ครับนี่ สุดยอดครับบังกอบครับส่งเข้าประกวดครับวันนี้ โอ้เจอกับป๋าดังครับโอ้โห สุดยอดครับป๋าดังครับ ไปลอยเอาตรงไหน
โอ้ยดังจับตรงไหนวะได้เป็นคนเลย
โยม แต่ละคนครับไม่ต่ำกว่า100ครับดู โอ้โห นู่นนี่ครับ มีแต่ได้เยอะๆนะผมโอ้โหได้ขวดเดียว ดูครับโอ้โหเกือบเข้าบ้านไม่ได้ดูไปแล้ว ได้เวลากลับบ้านแล้วครับสรุปยอด พอได้กินครับพอได้กินพอได้ เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียนะครับ ไปครับไปสรุปยอดกันที่บ้าน สรุปยอดครับ นี่ครับ ได้เต็มขวดเลยแมงอีนุนใหญ่ แมงอีนุนใหญ่นี่ครับนี่ให้ดูตัวนี่ครับตัวโคตรใหญ่นี่ครับ สรุปยอดได้1ขวดครับ <laughs> พอได้มีคอนเทนต์ครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับช่องธงธง ชาแนลนะครับวันนี้ไปจับแมงอีนุนมาครับ ขอบคุณครับ